โอ้ ปลากระตัก <laughs> เต็มแม่พอได้ปลด
เยอะจริงๆครับ เยอะมาก
ขี้จีนนะครับไม่ใช่ขี้เก๊ะนะครับขี้จีน เต็มแล้วหยุดเลย ตรงนี้เคยได้นะครับเคยได้ปลานิลนะครับเต็มแม่เลยตัวนี้ ฟับก็ไป ก่อนไป <laughs> ได้แรงได้แรง
เตะอะไรไม่รู้
ฮะเทกอ่ะ มีแววนะครับพี่น้องมีแวว มีแววมีแวว
มันก็แตก
เตะกลั้น
ฮะ
มันก็แตก
เนาะ
เตะกลั้น
อ๋อน่ะปลานิลแน่นะวะ
น่าว่า
ได้นะครับผมนะวะ
แน่ๆขี้อะไรตัวนะ
เตะกลั้นอยู่ป่าเลย
เดี๋ยวขี้จีน
ขี้จีนจังแต่ว่าเล่ตาจ้างน่าว่าขี้จีน
มัน
<laughs> กี่จีนถ้ากี่จีนนี่
ขี้จีน
กี่จีนนี่พอได้ปลดแน่ <laughs> แต่ว่าก็เห็นที่ก่อนไม่แตกเท่าใดที่ผมตรวจ
เตะนี่มันหมาก
กี่จีนนี่ก็พอได้ปลดกันแล้ว
เห็นขาวเพื่อนเลยเนาะ
ผมตกก็แล้ว แต่ยังมั่งนะว่าอาจตัวใหญ่ๆเงียบแล้วเนาะ
เงียบเลย
ไม่เงียบปลื้มติดอ่านไม่เหลว เล่นจะนอกที่ต้องพุ่งกันนะ
โอ้ ปลากระตัก <laughs> เต็มแม่พอได้ปลด
เยอะจริงๆครับ เยอะมาก
แตกแล้ว
แล้วถึงมาจะปลดง่ายแล้ว <laughs> ปลดยากนั้น
ไปร่วมโลกอะไรกันวะนั้น
ผมโตก็เลยก็วัดก่อน
โคตรดื้อเลย
เดี๋ยวเลขกองกบมั้ง กองกบไม่ก่อยหวานนะ
ไม่ว่า
ไม่หวานแต่ยังมั่ง อ๋อนุปลาเป็นตัวเติบอยู่ แจ้งน้ำที่
จำไม่ได้
เต็มเหมือนกันนะครับพี่น้องเต็มเหมือนกันนะครับ
ได้เป็น
ว่าแตกแล้วแตกแล้วเติบเติบหมอไม้
ไม่เงี้ยนี่ เป็นท้องตัว
เป็นต้องตัวนี้ช่วยไปนี่ ห้าม นี่ก็ห้ามตาปืดตาปื้อเลย
เอ้า
เฮ้ยไงว่าของผมมันก่อนมือนะ
นี่ว่า
โอ้ตัวนั้นนั่นนี่ตอดแต่เดี๋ยว
กินว่าโต
โตนี่โตน้ำตาลเลยนี่
ในนู่นแหละ
โอ้ก็มาโต เดี๋ยวโลกี้เกียที่เขาทำขายโลหลายบาทเหมือนกันไปเองกัน โลเป็นร้อยเหมือนกันโลร้อยแล้วโจเหมือนกัน
เฮ้ย
เต็มเลยนะครับเต็มเลยนะครับเต็มเลย นั่งแล้วนะครับพี่น้องนั่งแล้ว <laughs>
ที่เดียวก็เที่ยวได้ครับ
ที่เดียวก็เที่ยวได้ มีแต่ลายที่เห็นกายมีแต่ลายที่เห็นกาย
โอ้ตัวตามด้วยมา
ลูกขี้เกะนะครับนาว่าตักจ้องลู่ได้ <laughs> เป็นรอยร่องรอย ทีเดียวก็ลบเลย กำรถกันกำ ก่อนลูกขี้เกะละหยุดนึงกับเอ็มเอ็กกับผม ภาษากลางเขาเรียกอะไรกบลูกขี้เกะ ลูกขี้เกะ
นี่ที่จีน
ขี้จีนนะ กับผมขี้จีนนะครับไม่ใช่ขี้เกะนะครับขี้จีน เต็มละหยุดเลยไปตอดนะครับ ยังตวงเลย กับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม